คุยเรื่องน้ำหอมกันครับ วันนี้นะครับก็จะไม่ได้มารีวิวอะไรเป็นพิเศษนะ แต่จะเป็นการอัปเดตนะครับ ตัวคอลเลกชันที่ผมเก็บเอาไว้นะ ก็จะมีน้ำหอมอยู่หลายขวดเลยที่เก็บมาในช่วงที่แบบไม่ได้ทำคลิปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังเป็นคนที่รักน้ำหอมอยู่นะ ก็คือไปตามเก็บน้ำหอมที่เป็นแบรนด์ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะงงๆว่าเอ๊ะทำไมเป็นคนที่ชอบน้ำหอมแบรนด์ฝรั่งเศส แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำไมเห็นโพสต์แต่น้ำหอมไทยนะก็คือมันมีเสน่ห์อยู่อย่างนึงครับคือผมเป็นคนชอบเสพงานศิลปะเนาะแล้วถ้าเกิดว่าน้ำหอมเนี่ยเป็นอะไรที่มีความ art อะไรอย่างเงี้ยมีความ unique แล้วก็ยิ่งเป็นของคนไทยแล้วทำออกมากลิ่นได้แบบ น่าประทับใจอย่างเงี้ยผมจะรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษเนาะก็เก็บมาตอนแรกๆนึกว่าจะไม่กี่ขวดนะทำไปทำมานี่เท่าที่ดูข้างๆโต๊ะนี่ก็จะประมาณเกือบ 20 ขวดแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลองมาดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีขวดไหนบ้างแล้วไปซื้อมายังไงนะ ขวดแรกครับขวดนี้ต้องเปิดด้วยขวดนี้ก่อนเลย เพราะว่าเป็นขวดที่ซื้อไม่ได้เพราะกลิ่นครับ คือดูโน้ตปุ๊บเป็นเหล้าแอบซินนะครับ ตัวนี้เป็น 212 VIP Black นะครับ Red เป็น Product Red นะครับตัวนี้ก็ จุดเด่นของเขาไม่มีอะไรเลยที่ซื้อนะเพราะว่าเป็น Product Red ก็คือช่วยเหลือผู้ประสบภัย ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ ผู้ติดเชื้อ HIV ในแอฟริกานะครับ เป็นโครงการเดียวกับ Apple นะครับที่ทำ Product Red เลยนะครับ สีสันต่างๆนะครับ จะเป็นสีสันที่ ใช้สีเป็น signature นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของธีม Product Red นะครับ คือจะเป็นสีแบบนี้นะ เป็นสี Product Red เงาๆเลยนะครับ ตัวแม่เหล็ก เป็นฝาฝาเป็นแม่เหล็กฝาเป็นแม่เหล็กแม่เหล็กเป็นฝา นั่นแหละครับ แล้วก็กลิ่นจะเป็นเหล้าแอบซินนะครับ เป็นตัวเปิดแล้วก็คือตัวกลิ่นเนี่ยจะคล้ายๆกับ 212 VIP Black นะ คือออกแนวเป็นเหมือนเครื่องดื่ม มีความซ่าๆแอลกอฮอล์นะครับ แต่ว่ากลิ่นแอบซินเนี่ย ค่อนข้างแรงนะ จะเป็นกลิ่นที่คล้ายกับเป็นแอลกอฮอล์สะอาดๆแล้วตามมาด้วยกลิ่นที่คล้ายๆกับ cannabis แต่ไม่แน่ใจมีหรือเปล่า ผมจำได้ว่ามีนะตัวนี้นะครับ แต่ว่าจะไม่แรงเท่ากับขวดสีเขียวนะดมง่ายนะครับ แล้วก็เป็นสายปาร์ตี้นี่โอเคมากๆเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับ Product Red นี่ก็ แนะนำว่าถ้าพอมีทุนทรัพย์นะครับ แล้วถ้าชอบกลิ่นก็อุดหนุนได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยนะครับสำหรับกลิ่นนี้นะก็หอมด้วยได้บุญด้วยนะครับ ถัดมาตัวนี้นะครับคือแนะนำเขาไปหลายคนแล้วให้ใช้ในการออกกำลังกายเนาะแต่ตัวเองเนี่ยกว่าจะได้ซื้อก็มามีบ้านซะแล้วนะครับ แล้วบ้านก็ไม่ได้อยู่ใกล้ยิมเลยนะก็ไม่ได้ใส่ไปยิมนะครับ แต่ว่าบ้านก็เลยแบบทำยิมไว้ในบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกลิ่นที่แนะนำเลย ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของผมเลยก็ได้นะสำหรับการออกกำลังกาย เพราะว่าเขาได้กลิ่นที่ค่อนข้างมีความเป็น citrus สดใสแล้วก็สะอาดนะ อีกอย่างหนึ่งคือกลิ่นเขาจะมีเสน่ห์ของความเป็น floral ด้วยคือไม่ citrus จ๋าจนเกินไปจนเขียวขมอ่ะนะครับ ตัวนี้นะครับ HugoBossReverse นะ ตัวนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่ต้องการเอาไปออกกำลังกายนะครับ ถัดมานะครับกลิ่นนี้อันนี้ได้มาเป็นกล่อง tester นะกล่อง seal ก็หายากนะครับ ในช็อปก็ไม่ค่อยมี ก็คือ L'Homme Idéal EDP นะครับ L'Homme Idéal Eau de Parfum จาก Guerlain ครับตัวนี้เป็นกลิ่นแนว leather cherry นะครับคล้ายๆ Tom Ford ที่เป็น leather มีเชอร์รี่แต่ไม่เหมือน Lost Cherry ซะทีเดียวนะเพราะ Lost Cherry เนี่ยจะกลิ่นเชอร์รี่ฉ่ำๆตัวนี้จะ ไม่ค่อยเป็นกลิ่นเชอร์รี่ฉ่ำๆตัวนี้จะไม่ค่อยเป็นกลิ่นเชอร์รี่ฉ่ำๆแต่จะเป็นกลิ่นเชอร์รี่ที่ออกแห้งๆนะครับออกมีความทึบๆจะให้ความรู้สึกที่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าดูภูมิฐานกว่าเนี้ยบแล้วก็ดูเป็นมิตรนะครับดูเป็นผู้บริหารที่มีความเป็นมิตรนะครับมิตรภาพนะครับไม่ใช่มิจฉาชีพ แล้วก็ลักษณะของขวดเนี่ยของผมได้มาเป็น edition ใหม่นะเขาจะไม่มีกรอบเนาะถ้าเป็น edition เก่าบางคนบอกจะมีกรอบจะสวยกว่านะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเสพกลิ่นไม่ได้เสพกรอบนะครับ ValentinoUomoBornInRoma นะครับจริงๆตัวนี้เนี่ยคือได้เป็นกล่อง seal มาเลยนะ เนี่ยได้เป็นกล่อง seal มาเลยนะครับก็ตอนแรกเนี่ยตาม Intense นะครับ นะแต่ว่ากลายเป็นพอได้ Dior Homme Intense มาแล้วก็ไม่ซื้อครับเพราะว่ากลิ่นเขาคล้ายกันมากแล้วก็ Valentino เนี่ยมี character อย่างหนึ่งคือการกระจายตัวเขาไม่รุนแรงนะครับแต่ค่อนข้างจะมาต่อเนื่องนะสำหรับตัวนี้ Born in Roma จะกระจายตัวได้แรงกว่าปกตินะครับคือกว่าตัวอื่นๆนะ เขาจะกระจายตัวได้ดีกว่าตัวอื่นๆนะครับแล้วก็ ลักษณะของตัวขวดเนี่ยเขาจะหรูหรานะเป็นสีชมพูชมพูอะไรเงี้ยครับออกแนวบรรยากาศ punk love นิดนึงคือผมรีวิวไปแล้วจาก sample นะครับ ก็ไม่ขอรีวิวซ้ำแล้วกันเนาะ เป็นกลิ่นที่ตั้งเป้าว่าจะซื้อเลยคือชอบชอบมากนะครับถัดมาอะไรดีนี่เลยครับตัวนี้ Phantom นะครับ Phantom จาก Paco Rabanne นะครับ Phantom จาก Paco Rabanne เนี่ยจุดเด่นของเขาที่ซื้อเลยไม่ใช่อะไรเลยฮะน้อง robot อย่างเดียวเลยคือ เห็น packaging สวยมากนะ สวยมากเลยแล้วก็ไปลองที่ EVEANDBOY นะครับแล้วก็ซื้อมา ตัวนี้จะบอกว่ากลิ่นของเขาจะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างมีความเป็น mechanic อะ mechanism นิดนึงคือกลิ่นจะมีความ metallic มีความ floral นะถ้าใครมี Prada Luna Rosa Carbon อยู่อาจจะรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยคล้ายๆแต่อันนี้จะเขียวมากกว่านิดนึงมีความเขียวๆนิดนึงแล้วก็จะมีความสังเคราะห์ค่อนข้างชัดนะครับตัวนี้จะดูเป็นเคมีเลยเพราะว่าเขาให้ AI คิดค้นนะครับตัวนี้จุดเด่นคือให้ AI คิดค้นน้ำหอมแล้วก็มี NFC อยู่ข้างบนด้วยนะครับสามารถเอาโทรศัพท์มือถือสแกนดูได้นะข้อมูลต่างๆของเขานะครับกลิ่นเนี่ยจะออกเป็นแนว floral metallic นะครับ แล้วก็จะมีความ citrus บางๆแต่จะเป็น citrus ที่ไม่ออกเขียวขมเลยแต่มันจะเขียวจากกลิ่นที่เป็นลักษณะคล้ายไม้คล้ายหญ้ามากกว่านะครับตัวนี้ ก็บรรยากาศที่ซื้อตอนแรกมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเป็น อะไรอ่ะเหมือนอยู่ในงาน e-sport แต่ประมาณนี้คือมันสไตล์แบบ engineer ยังไงก็ไม่รู้อ่ะก็คือรู้สึกว่าน่าจะเข้ากับตัวเองครับก็เลยซื้อมาครับตัวนี้ Paco Rabanne นะครับ Phantom นะ For Men ถัดมาอันนี้ของแถมครับแถมมาจาก เหมือนร้านน้ำหอมเขาจะให้มานะครับ BvlgariTerraeEssence นะครับ Bvlgari Man Terrae Essence ตัวนี้ก็กลิ่นคล้ายๆกับ d e d e m e s แต่คือจะมีความ metallic มากกว่า ไม่ใช่สิ มันจะเป็นกลิ่นที่เป็นไม่เชิง metallic อ่ะมันจะเลื่อมๆลื่นๆเหมือนตัว Wood Essence ของ Bvlgari อ่ะตัวเดียวกันเลยครับเป็นลักษณะของน้ำที่อยู่ในเมืองอ่ะประมาณนั้นเหมือนที่ผมเคยรีวิวไว้นะว่ามันเหมือนเป็นป่าในเมืองแต่ตัวนี้มันเหมือนหญ้าแฝกในเมืองอ่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกับส้ม ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นส้มหรือเปล่าเพราะยังไม่ได้อ่านโน้ตดูนะครับเป็นกลิ่นที่ออกเปรี้ยวนิดๆอ่ะ อมเปรี้ยวอมหวานนิดๆนะครับประมาณนั้นนะตัวนี้ก็เหมาะสำหรับหน้าฝนนะครับใช้ได้เหมาะสำหรับหน้าฝนเลยอันนี้ผมได้เป็นขวด ทดลองเล็กๆมานะครับน่ารักน่ารักนี้ I'm Vaccinated ครับจาก Hype Perfume กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่แบรนด์ Hype Perfume ให้มานะครับให้มารีวิวนะครับแต่ให้เป็น sample มาแล้วก็เขาถามว่าผมชอบกลิ่นไหนมากที่สุดเขาก็เลย ให้กลิ่นนี้มานะครับก็คือ I'm Vaccinated นะครับก็คือคอนเซปต์คือฉันฉีดวัคซีนแล้วนะครับกลิ่นจะเหมือนกับอยู่โรงพยาบาลสะอาดสะอาดเลยแล้วก็จะมีกลิ่นที่นำด้วยมิ้นท์เนาะแล้วก็กลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดูแบบคล้ายๆไอริสอะผมไม่แน่ใจเหมือนกันคือจะเป็นสไตล์นั้นนะครับคือกลิ่นของเขาเนี่ย จะให้ความรู้สึกที่สะอาดมีความหนังๆมีความเบาะโรงพยาบาลอ่ะ ก็ ดีครับใช้ในวันที่แบบว่าสบายๆได้นะแต่คือถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ผ่านเลยก็ได้นะครับแต่เผอิญผมเป็นคนชอบอะไรที่มันดูแหวกๆนิดหนึ่งนะ Stranger Parfumeur ครับกับ Caffeine Honey Caffeine Honey นะ Caffeine Honey ตัวนี้ซื้อเพราะว่าดูรีวิวจากช่องเจมส์ซิดนะครับจากน้องเจมส์แล้วบอกว่ากลิ่นมันมีโน้ตคล้ายป๊อปคอร์นเนาะ ก็เห็นราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแล้วก็กลิ่นค่อนข้างที่จะเข้มข้นด้วยก็เลยซื้อมาเป็นขวดนี้เลยขวดเต็มเลยไม่ได้ซื้อ sample มานะตัวนี้ จะบอกว่า sample นี่ซื้อเหมือนกันนะซื้อไหมซื้อสิเคยรีวิวไปแล้วเนาะตัวนี้ใช่รีวิวจาก sample นะแล้วก็ซื้อมาด้วยไปซื้อตัวจริงมาทีหลังผมลืมไปโทษทีก็จะประมาณนี้ครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เปิดมาด้วยกลิ่นที่เป็นยาสูบชัดเจนมากเท่นะเท่มากเลยตามมาด้วยกลิ่นกาแฟที่ออกขมแต่ไม่ได้เน้นคือไม่ได้เน้นเป็นกลิ่นกาแฟว่าจะชัดนะครับแล้วตามมาด้วยกลิ่นที่เป็นป๊อปคอร์นเนี่ยเขาจะมาแบบลอยๆอ่ะคือกลิ่นป๊อปคอร์นนี่ค่อนข้างมาลอยๆนะคือผมใช้เนี่ยไปโรงหนังงงไหมคือเป็นคนที่กินป๊อปคอร์นในโรงหนังนะถ้าเกิดว่าไม่ได้จ่ายเองแต่ถ้าเกิดว่าจ่ายเองก็ไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเลยป๊อปคอร์นมีแคลอรี่สูงนะครับก็อาจจะแบบกินคนเดียวไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ค่อยอยากกินนะอยากกินอย่างอื่นมากกว่า ก็เลยมักจะเข้าไปด้วยแบบเครื่องดื่มสักกระป๋องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ฉีดตัวนี้เอาก็ได้ครับคือให้ความรู้สึกเหมือนคุณมีป๊อปคอร์น อยู่ในโรงด้วยอะไรประมาณนี้นะ Pi Perfume ครับทั้ง2กลิ่นอันนี้ไม่ได้ซื้อเองครับเพื่อนให้มารีวิวนะครับก็ เคยรีวิวเต็มไปแล้วนะครับสำหรับ Pi Perfume นะ2กลิ่นสำหรับ Charisma กับ Sophisticate นะครับ Charisma เนี่ยจะเหมาะสำหรับอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับกลิ่นเย็นมาก base เป็นยูคาลิปตัสนะครับคือฉีดปุ๊บ บนผิวอะตอนแรกจะไม่รู้สึกว่ามีกลิ่นแต่ทำไปทำมาจะรู้สึกเย็นจากผิวขึ้นมาเลยแล้วก็จะให้กลิ่นที่มีความเป็น citrus สดใสนะตัวนี้นี่คือเหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งสปอร์ตกีฬา ออฟฟิศพอได้นะครับ ได้อยู่ อีกกลิ่นหนึ่งนะครับของ Pi Perfume ที่ชอบเหมือนกันเลย แต่ว่าตอนเลือกเนี่ยรู้สึกว่าจะเลือกใช้ตัวนี้นะ ถ้าจะเลือกซื้อนะก็คือ Sophisticate นะครับ Sophisticate เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ ออกแนวออฟฟิศอะคือกลิ่นดูเป็นกลิ่นสูทกลิ่นห้องเสื้อ มีความเป็น blue fragrance นิดๆนะครับ ตัวนี้นิดๆนะ แต่ว่าไม่เชิงเป็น blue fragrance เลย เพราะว่าเขาจะไม่ได้เน้นแบบสดชื่นแบบโอ้ citrus สดชื่นเปรี้ยวอมหวานอะไรประมาณนี้ เขาจะไม่ครับเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับกลิ่นของ orris กลิ่นหนังกลับอะไรเงี้ยแต่มีความสดชื่นเย็น อะไรประมาณนี้นะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะแบบเอาไปใช้ในออฟฟิศให้มันดูภูมิฐานนิดนึง แต่ว่าต้องการความสดชื่นความเย็นเหมาะกับหน้าร้อนประเทศไทยที่ร้อนมากๆอะไรประมาณนี้ด้วย ก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้นะครับสองกลิ่นครับ Artepole ครับ Artepole จริงๆต้องจะบอกว่าแบรนด์เขาเนี่ยให้ น้ำหอมมารีวิว ทั้งเซตเลย ซึ่งให้มาเป็น sample นะ ผมขอเป็น sample มานะให้มาประมาณ 5-6 กลิ่น ไม่ได้รีวิวไว้เขาเลยนะครับ แต่ว่าซื้อให้เขาจังเลย ก็คือว่า ตัวแรกที่ซื้อเลยจะเป็นกลิ่นอะไรนะ Eau de Bloom อะไรสักอย่างเอ้ย Bloom Bloom อะไรสักอย่าง Blooming อะไรสักอย่าง คือจะเป็นชื่อยาวๆอ่ะ ที่มันจะเป็นกลิ่นดอกไม้ใสๆครับกลิ่นนั้นหอมมากนะครับเหมาะสำหรับผู้หญิงมาก แล้วก็เป็นกลิ่นดอกไม้ที่สะอาดด้วย มีกลิ่นแทรกๆของตระกูลเหมือนคล้ายๆผลไม้นิดๆด้วยนะครับ ตัวนั้น ก็เป็นกลิ่นที่หอมเลยแหละ แต่ว่ากลิ่นที่ผมรู้สึกว่า ใช้แล้วอยากจะซื้อเก็บเลยก็คือกลิ่นตัวนี้ครับ Eau de Dynamite ครับ Eau de Dynamite เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะบอกว่ากลิ่นเด่นของเขาคือกลิ่นที่ จะออกแนวเป็นกลิ่นเย็นๆนะครับ เป็นกลิ่นที่แบบ นะมีความแบบ ยังไงดีโอ้ยเข้าจมูกเดี๋ยวนะ มันจะเป็นแบบ กลิ่นที่เป็น citrus ที่มีความสดชื่นนะครับ แล้วก็กลิ่น base ที่เป็นกลิ่นของ Giant Water Bug Giant Water Bug มันคืออะไร มันคือตัวแมลงดานา นะครับ ฟังไม่ผิดแหละ มันคือแมลงดานานะครับ กลิ่นก็คล้ายๆน้ำพริกแมงดาเหมือนกัน แต่คือต้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้เหม็นนะ ต้องบอกว่าเป็นการสร้างสรรค์กลิ่นที่ค่อนข้างมีมิติเลยทีเดียวนะ คือผมชอบวิธีการที่เอากลิ่นที่ดูไม่น่าจะพึงประสงค์นะมาทำเป็นกลิ่นที่มันดูเซ็กซี่ได้นะครับสำหรับตัวนี้อยากให้ลองกันจริงๆครับ Eau de Dynamite เนี่ย ผมว่า unique แน่ๆ คือคนที่แบบ ไม่ชอบซ้ำใครอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เนี่ยเซ็กซี่สดใสนะครับ party scent เป็นกลิ่นสำหรับแบบหลายๆ คนที่ต้องการแบบอะไรที่ใช้ในกิจกรรม ยามว่างกิจกรรม extreme กิจกรรมที่มีความ active เนี่ยตัวนี้ได้เลยนะครับ เป็นกลิ่นที่ให้คุณได้กับเรื่องนั้นนะครับ เป็น party scent ตัวหนึ่งที่ดีเลยทีเดียวสำหรับ Eau de Dynamite นะครับจาก Artepole อีกกลิ่นหนึ่งคือ Bye Bye ครับ Bye Bye เลยครับตัวนี้ EauDeTenderness นะครับ EauDeTenderness เนี่ยคือ เห็นโฆษณาแล้วเขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่ให้ความอบอุ่นนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนตื่นนอนตอนเช้า ซึ่งพอ เราเอามาใช้ จะบอกว่ามันเหมือนจริงๆ ก็คือกลิ่นเนี้ยให้ความรู้สึกที่ cozy มากๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ผ่อนคลายทุกครั้งที่ได้กลิ่นเขานะครับ กลิ่นของเขาเนี่ยออกมาจะแบบมันมีความอมหวานนะครับ มีความเหมือนผ้า มีความอบอุ่น มีความสะอาด เหมือนสำลีเหมือนอากาศในตอนเช้า อะไรประมาณนี้ครับ คือกลิ่นมีความอบอุ่น มีความอมหวานเบาๆโรแมนติกนิดๆนะครับ แต่ไม่เชิงว่าจะเป็นโรแมนติกจ๋าๆเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับการใช้เป็น everyday use กับวันที่แบบสบายๆ ไม่ซีเรียสอะไรนะหรือจะซีเรียสก็ได้นะ คือไปทำงานได้ เป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง versatile พอสมควรกลิ่นนี้ นี่ก็โดนตบซับมาเหมือนกันนะฮะ ก็เป็น Urban Scent นะครับสองกลิ่นนี้นะครับ 0402 นะครับ 02 No Regret 04 นะครับ เป็น No Limit นะ สองตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไงทำไมซื้อมา 2 อันเลย คืออันนี้เนี่ยไปเดินที่เมกะบางนาครับ แล้วเขามาออกบูธนะครับ ก็เลยซื้อมานะครับ ตัวนี้packaging จะคล้ายๆกับ Bleu de Chanel นะสองขวดเลย ก็น่าจะ inspire มาแหละ แต่ขวดไม่ใช่เป็นแม่เหล็กนะครับ ขวดเป็นดึงๆมาอย่างนี้เนาะธรรมดานะครับ 04 ตัวนี้เนี่ย เป็นกลิ่นที่ออกแนวสปอร์ตนะ 04 ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ออกแนวแบบ สปอร์ตอะ กลิ่นก็ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงครับ จะเป็นกลิ่นที่ออก citrus ที่ค่อนข้างมีความสดชื่นนะครับ สดใสแล้วก็ ตัวเนื้อกลิ่นจะค่อนข้างไปในทาง aquatic แล้วก็แอลกอฮอล์นะ ก็อาจจะไม่ได้แบบธรรมชาติมากนะครับ แต่เป็นกลิ่นที่ใช้งานง่ายๆนะแล้วก็กลิ่นค่อนข้างมีความคงทนครับ อยู่ทั้งวันเลยตัวนี้ No regret นะครับ No regret No regret นะครับ No regret ตัวนี้ 02 เนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็น office scent นะ กลิ่นจะออกแนว อมหวานแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์เหมือนกัน ก็สังเคราะห์นิดนึงอะนะครับ มีความ floral นิดนึง มีความแบบกลิ่นคล้ายๆกับ sophisticate แต่ว่ามิติจะไม่ค่อยเยอะนะครับ กลิ่นจะแบบมิติไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่า ดมสบายครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่สุภาพใช้งานสะอาดๆในออฟฟิศได้เนาะก็ใช้เล่นๆโอเคครับกลิ่นนี้ ผมว่านักศึกษาได้นะ คือกลิ่นเขาเหมาะกับนักศึกษา คือจะออกสไตล์แบบทนเหงื่อทนฝน ใช้กับเหงื่อแล้วโอเคอะไรประมาณนี้เหงื่อออกแล้วหอมมากนะกลิ่นพวกนี้ ก่อนจะไปแบรนด์ไทยตัวตึงไปอันนี้ก่อน ซื้อมาเพราะว่าอยากได้แต่ว่าหาราคาที่ถูกใจไม่ได้สักทีนะฮะ Reflection Man ครับ Amouage Reflection Man อุ้ยเปิดยากเดี๋ยวนะ Reflection Man Amouage นะครับ นี่กลิ่นนี้เคยรีวิวไปแล้วนะ เป็นมู่หลานเวอร์ชันผู้ชาย กลิ่นของเขาเนี่ยจะมีความสุขุมนะครับ สุภาพอยู่ในตัวเองนะครับ แต่ว่าบางอารมณ์เนี่ยจะออกมีความอมหวานอมเปรี้ยวนะ คือกลิ่นของ Reflection Man เนี่ยเขาจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างมีมิติค่อนข้างซับซ้อนนะครับ คือเปิดปุ๊บเนี่ย คือ Reflection Man อาจจะ ให้กลิ่นที่ดูคล้ายๆกับกลิ่นของ ผ้าตระกูลแบบ หนังกลับอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าสักพักหนึ่งจะให้กลิ่นฝุ่นๆนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะแอบหวานออกมานะครับบางอารมณ์ก็จะมีอมเปรี้ยวนิดๆด้วยนะครับซึ่งอมเปรี้ยวเนี่ยนานๆทีไม่ค่อยได้กลิ่นนะครับแต่ว่าผมจะได้กลิ่นพักๆลักษณะของกลิ่นละเอียดละเอียดก็ผมรีวิวไปแล้วนะครับสามารถไปดูได้หรือถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่รู้เรื่องอยากให้รีวิวใหม่ก็ลองบอกกันได้นะครับเพราะตอนนั้นก็คือแบบยังคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ Parfums de Marly Carlisle ครับ Carlisle นี่คือตอนรีวิวเนี่ย รีวิวจาก sample นะแล้วก็มีความรู้สึกว่าชอบและอยากเก็บนะครับเป็นกลิ่นที่มีมิติค่อนข้างจะ ยังไงดีอะคือมิติเขาซับซ้อนนะมีความเซ็กซี่หวานแล้วก็แปลกนะครับตัวนี้ Carlisle เนี่ยกลิ่นเซ็กซี่มากนะครับแต่ ในประเทศไทยนี่ผมไม่แน่ใจว่า ใช้แล้วมันจะโอเคไหมนะ คือกลิ่นของเขาเนี่ยจะมีกลิ่นที่เปิดเนี่ยมันจะมีความแบบหวานจนออกอมเปรี้ยวแล้วมีกลิ่นที่เป็นลักษณะของไม้ควันๆที่ หนักๆเลยทีเดียวนะครับ Carlisle เนี่ยจะมีกลิ่น tonka bean เด่นและเป็น tonka bean ที่สมบูรณ์คือเป็น tonka bean ที่ออก boozy เบาๆด้วยนะครับก็ ตัวผมเนี่ยใช้กลิ่นนี้น้อยนะน้อยโอกาสมากแล้วก็มักจะใช้ในหน้าหนาวด้วยเรามาตบท้ายกันด้วย3กล่องนะครับจากแบรนด์ VivePerfume ครับก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะสำหรับแบรนด์คนไทยแบรนด์นี้นะครับเริ่มมาที่ตัวแรกเลยครับ Alchemist Collection นะครับ Utopia มันหลุดอีกแล้วสิคือ ดีหมดเลยยกเว้นเรื่องกล่องนี่แหละคือเขาเปิดยากแล้วก็ตัวเจ้าตัวน้ำหอมเนี่ยไม่ค่อยติดฐานเท่าไหร่คือจะหลุดตลอดเลยนะครับก็ คือยูโทเปียนะครับซื้อมาเพราะว่าอยากอ่านหนังสือแต่ปัจจุบันนี้หนังสือยังไม่ได้อ่านเลยนะครับตัวนี้กลิ่นจะเป็นแนว citrus aquatic นะครับก็ จะเป็นกลิ่นคล้ายๆกับ Creed Royal Water ครับคือจะออกแนวเป็นกลิ่นที่เป็น citrus มีมะกรูดมะนาวเขียวนิดๆนะครับขมขมด้วยคือเป็น citrus ที่ออกขมนิดๆนะครับขมสะกิดสะกิดอ่ะแล้วก็เป็นกลิ่นแบบเลมอนนะครับบางๆกลิ่นเนี่ยมันมีความ watery แล้วก็ใช้งานได้ง่ายๆใช้อยู่บ้านใช้แบบวันสบายๆวันอากาศโปร่งๆหน้าร้อนโอเคมากๆครับสำหรับกลิ่นนี้ยูโทเปียนะ House of Fashion ครับจาก White Perfume อันนี้นี่ทางแบรนด์ส่งมาให้นะครับ น่าจะ เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ผมไม่แน่ใจนะครับ House of Fashion นะครับกลิ่นนี้ก็จะมาพร้อมการ์ดพร้อมอะไรเป็น กิมมิคของแบรนด์เนี่ยนะจะมีการ์ดมีบรรยายมี poem มีบทกวีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่มาพร้อมกล่องที่แบบ สีน้ำเงินเข้มเหมือนสีแบบ สีเขาสวยมากนะกล่องแล้วก็ขวดนะครับเป็นขวดเหลี่ยมแบบนี้ จริงๆไว้ขวดเหลี่ยมแบบนี้กลิ่นของเขาจะค่อนข้างมีความแบบ ยังไงดีอะคือกลิ่นจะค่อนข้างเป็นทางการนะ House of Fashion จะให้รู้สึกแบบ เหมือนเป็นกลิ่นของห้องเสื้อครับมีความเป็นผ้าๆเลยกลิ่นเป็นผ้าๆเลย แต่ว่ามีความหวานนิดๆนะครับมีเซ็กซี่มีความมีเสน่ห์อะไรประมาณนี้แต่ว่าเขาจะเน้นเป็นกลิ่นผ้าเนาะ ฉีดเต็มตัวไปหมดแล้ว มันก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกับไอริสหนังกลับอะไรประมาณนี้นะครับและกลิ่นที่เป็น patchouli หรือเปล่าไม่แน่ใจมันจะเย็นๆนะครับอันนี้นี่ถ้าเกิดว่าละเอียดละเอียดเดี๋ยวขอรีวิวอีกทีแล้วกันเนาะว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือกลิ่น A Plus de Femme นะครับ A Plus de Femme เนี่ยเป็นกลิ่นที่ผมอยากรีวิวมานานแล้วอยากได้มานานแล้วด้วยนะครับก็ มันอยู่ในคอลเลกชันแรกๆของเขาเลยนะครับกับ3ขวดที่มันมาพร้อมกับ Santal Repulsive อะแต่คือกลิ่นนี้จะให้ความรู้สึกที่เป็นกลิ่นเท่ๆกลิ่นของบุหรี่นะครับก็ชื่อของเขาคือฉันสูบบุหรี่นะ A Plus de Femme เนี่ยจะเป็นอะไรที่ให้กลิ่นยาสูบชัดเจนมากเป็นยาสูบที่แบบเป็นยาสูบเลยอะคือฉีดปุ๊บนี่ smoky มาก คือกลิ่นจะมีความแบบ เป็นยาสูบ smoky มากๆเท่นะครับอมหวานเซ็กซี่ดูมีเสน่ห์ดูเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างออกแนวกึ่งจะ bad นิดนึงนะครับประมาณนั้นนะก็ เป็นกลิ่นที่ผมเก็บเป็นกลิ่นสะสมนะครับกลิ่นนี้นะครับก็ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างมีความเท่กลิ่นนี้ถามว่าใช้ไหมใช้นะแต่ว่าจะใช้ในหน้าหนาวมากกว่าไม่ค่อยใช้ในอากาศร้อนๆเท่าไหร่นะครับกลิ่นของเขาค่อนข้างจะกระจายตัวแรงนะครับ แต่ก็แรงแค่ไหนก็จะแรงแบบ แผ่วๆอ่ะตระกูล White อ่ะ White Perfume จะเป็นสไตล์เนี้ยคือแรงก็ไม่ได้แรงถึงขนาดกระแทกจมูกมากนะครับก็นี่ก็เป็นคอลเลกชันที่สะสมไว้ทั้งหมดนะครับส่วนตัวอื่นๆนะครับถ้าผมซื้อขึ้นมาเก็บเอาไว้นะครับผมก็จะทำเป็นรอบอัปเดตแล้วกันนะอาจจะเป็น3เดือนครั้งหรือจะเป็น1ปีครั้งอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตคอลเลคชันน้ำหอมแบบนี้นะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเพราะว่าแบตของกล้องตอนนี้รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะครับแล้วก็เหมือนกับจะ heat ไปหลายรอบนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็ติดตามกันไว้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย